สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure คงครับ Mr.K วันนี้ครับก็จะมาเปิดตั๋วฟรีกันเนาะก็หลังจาก Treasure Map จบลงไปครับทุกเดือน พอ Treasure Map จบลงไปปุ๊บผมก็จะมาเปิดตั๋วฟรีนะครับตั๋วฟรีที่ได้จากรางวัลของ Treasure Map เนาะรางวัลการเก็บคะแนนนะครับ ส่วนรางวัลอันดับครับรางวัลอันดับนั้นจะแจกหลังจากนี้ประมาณ 2-3 วันนะครับ อันดับถึงจะแจกนะ นี่คือรางวัลครับที่ผมเก็บคะแนน 3 ล้าน 5 ล้าน 7 ล้านแต้มนะครับ ซึ่งวันนี้ครับครั้งนี้นั้นจะมีตั๋วครับในการเปิดของคลิปนี้นั้น ทั้งหมดก็คือประมาณ 28 ใบนะครับ 28 ใบเลยนะ ก็ได้ตั๋วจากอีเวนต์ของ Treasure Map และก็ได้ตั๋วจากการล็อกอิน แล้วก็อีเวนต์ของ World Journey นะครับ ก็รวมๆกันทั้งหมดก็คือ 28 ใบนะครับ วันนี้เปิดกันเยอะมากๆ ตั๋วแดง 3 ใบครับ ตั๋วทอง ซึ่งตั๋วทองนั้นก็จะมีโอกาสออกเป็นตั๋วแดงด้วยเนาะอีก 25 ใบนะครับ มาเปิดกัน ซึ่งผมต้องทำใจล่วงหน้าไปก่อนแหละ เพราะเปิดตั๋วฟรีเนี่ย ตั้งแต่ต้นปีและตั้งแต่ต้นปี 2021 เนี่ย ผมยังไม่ได้ตัวละครใหม่ๆเลยนะครับ เปิดมาครึ่งปีแล้วจะครบปีอีกปีนึงแล้วยังไม่มีตัวใหม่เลย <laughs> รู้สึกอ๋อเศร้าใจเหลือเกิน มา ตัวทองครับ ตัวทองใบแรกครับ ตัวละครตัวทองหรือ 5 ดาวนะ ตัวละครที่อยากได้เหรอก็น่าจะเป็นลูกเรือของหนวดดำตัวละครใหม่อ่ะ2ตัวนะครับ ชื่ออะไรนะ จำชื่อไม่ได้ฮะ เอ้ย ออกแดงเหรอ โอ้บุลเลต ไม่เห็นนั่งตั้งนานนะบุลเลตเนี่ย บุลเลตผมเมียนะ แต่ไม่ได้เห็นหน้าตั้งนานนะบุลเลต ตะกี้นี้มันตัวแดงหรือตัวทอง ตัวทองสิใช่ไหม ทองเปลี่ยนเป็นแดง ก็คุ้มดีแฮะ แต่ก็มีแล้วล่ะ 4 ดาว โอเค ไปที่2ครับ ก็มีลูกน้องของหนวดดำที่อยากได้ แล้วก็ลูฟี่ 5 ดาวสีแดงครับ ลูฟี่ 5 ดาวแดงผมก็อยากได้นะครับ ที่เป็นตัวละคร 5 ดาวใหม่เนาะ ซึ่งเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ครับ สิ้นเดือนนี้6 ดาวใหม่บอนนี่จะมานะครับ สิ้นเดือนนี้ 6 ดาวบอนนี่มา แล้วก็สิ้นเดือนหน้านั้นก็จะเป็นพวกลูฟี่คิดแล้วก็ลอครับ ซึ่งเป็นตัวละครฉลอง 7 ปีของ Japan นะครับ ก็จะเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ global แล้วเนาะ ประมาณสิ้นเดือนกันยานะครับ ซึ่งไอ้เจ้าพวกคิดลอแล้วก็ลูฟี่นั้นมันคือตัวละคร limited นะครับ ที่จะออกเฉพาะของกาชาของมันเท่านั้น จากตัวฟรีไม่มีออกนะครับ ซึ่งมันจะคล้ายๆกับพวกโรเจอร์ครับ โรเจอร์โอเดนก็เหมือนกันนะครับ ลูฟี่คิดรอ 7 ปีก็เหมือนกันนะครับ ซึ่งก็คาดว่าโรเจอร์และก็โอเด้งก็จะมาประมาณสิ้นเดือนกันยาด้วยนะครับ ใครที่จะรอโรเจอร์โอเด้งก็สิ้นเดือนกันยาเนาะ ส่วนสิ้นเดือนนี้ก็คือบอนนี่6ดาวนะครับ แต่5ดาวใหม่ตอนเนี้ย ปัจจุบันตอนเนี้ยขอตัวใหม่ๆหน่อยนะ <laughs> ตัวใหม่มา5ดาวใหม่ เคมมี่จัง6ดาวใหม่ก็อยากได้นะ คือเปิดกาชา6ดาวก็ไม่ออก เปิดตัวฟรีเนี่ยขอให้มันออกเถอะนะ ให้มันมีตัวละครใหม่ๆ เอามาไว้เล่น เอามาไว้โชว์คนอื่นมั่ง <laughs> ตอนรู้สึกว่ามีแต่ตัวเก่าๆทั้งนั้นเลยอะ ตัวใหม่ล่าสุดที่ผมได้มาก็คือ ไคโด vs Big Mom นั่นแหละใหม่สุดแล้วของผมนะครับ ส่วนพวกเจ้าหญิงวันคริสต์มาสพวกโซโลไคโดไม่มี <laughs> ยิ่ง3ตัวใหม่หน้าตู้ตอนนี้ยิ่งไม่มีเลยครับ แล้วตอนนี้วันนี้ครับวันนี้กาชาของเบสของคิซึนะมานะครับ ก็เป็นกาชาของคิซึนะเนาะ กาชาคิซึนะเนี่ยถ้าใครที่อยากจะเปิดหาตัวละครเอาไปลงอีเวนต์ของคิซึนะง่ายๆก็เปิดสักที2ทีก็ได้เนาะ ส่วนเบสของคิซึนะเบส6ดาว ซึ่งเป็นเบสกลุ่มนั้น ถ้าหากเป็นเซิร์ฟเวอร์ Japan มันจะไม่สามารถออกจากตั๋วฟรีได้ แต่นี่คือ global เซิร์ฟเวอร์ global นั้นผมเชื่อว่าออกจากตั๋วฟรีได้ครับ เพราะพุดดิ้ง and ซันจิพุดดิ้ง and ซันจินั่นก็คือเป็น 6 ดาวที่อยู่ในกาชาของคิซึนะเซิร์ฟเวอร์ Japan ออกจากตั๋วฟรีไม่ได้ แต่เซิร์ฟเวอร์ global นั้นพุดดิ้ง and ซันจิออกจากตั๋วฟรีได้เหมือนกันนะครับ เหมือนเอเนลครับเอเนล6ดาวเหลืองใหม่ กาชาของ PVP Global ก็ออกจากตั๋วฟรีได้เหมือนกันนะครับ เซิร์ฟเวอร์ global มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะแปลกอะ <laughs> Japan เขาออกไม่ได้ แต่ global ออกได้ซะงั้นน่ะ ก็ถือว่าแปลกแล้วก็ดีนะครับ แต่ตอนเนี้ย5ดาวใหม่ยังไม่มีเลยเนี่ย เศร้าใจ เหลืออีกไม่กี่ใบเอง5ดาวใหม่ อันนี้เพชร5ดาวใหม่นะ ขอตัวมาเห็นนะในคลิปเนี้ยนะ เปิดกาชาเปิดตัวฟรีเนี่ยมาครึ่งปีแล้ว นี่มันก็ปาไปเดือนที่7ใช่ไหมเดือนที่7แล้วอะ เก่ากึก นัมเบอร์400ไปต่อไป นะ ลูกน้องของหนูดำนะ มา อีวานครอฟครับอีวานครอฟสีฟ้าก็มีแล้วล่ะ ตัวซ้ำๆก็มีประโยชน์ตรงที่ว่าจะได้เอาไปอัพ RB หลักอัพสกง skill ไม่ตายก็ได้อยู่แหละแต่ ใครมันจะอยากได้ซ้ำใช่ไหมล่ะ <laughs> เอาตัวใหม่ๆดีกว่าเนาะ โอ้โหไอเนี่ยเก่ากึกซันจินะเบอร์10กว่าอ้าว200นี่หว่า225นะครับก็ถือว่าค่อนข้างจะเก่านะ เบอร์200ปัจจุบัน 3,000 <laughs> ตั๋วฟรีก็มีเยอะนะแต่ขอใหม่ๆหน่อยเถอะนะ ไหนๆเปิดตั้ง20ใบเนี่ย28ใบ
仲間になれ。
โอคิคุ โอคิคุ เป็นตัวละครที่ใครที่อ่านมังงะมาจะรู้สึกว่าฮะไอ้นี่เป็นผู้ชายเหรอ <laughs> ประมาณนี้เลย ผมยังตกใจเลยครับ
仲間になれ。
เก่าเหลือเกิน ไอ้เจ้าสองตัวเมื่อกี้นี้ครับผมก็จะได้ใช้งานอยู่นะครับมันเป็นตัวละครที่เอาไว้ลดเวลาของ skill ไม่ตาย เวลาจะไปลงด่านที่ต้องการแบบว่าผ่านไวๆก็ได้อยู่นะ ตัวใหม่มา ขอลูฟี่ที่เป็นลูฟี่สีแดงได้ไหม ลูฟี่สีแดงร่างใหม่อ่ะนะเบอร์ 3,000 กว่า นี่มันลูฟี่ในตำนานอยู่นะ เอาค้างอีก ตัวใหม่มา โหลดอะไร โหลดนามิจังอะนะ โหลดนามิจังอะนะนามิจังครบรอบ20ปีวันพีนะครับ มีแล้วล่ะทำไมถึงมีแล้วถึงโหลดนะ ไม่เข้าใจนะช่วงนี้ ผมเปิดกาชาครั้งก่อนมันก็โหลดไม่รู้จะโหลดทำไมโหลดไปก็ไม่มีตัวใหม่ ใบต่อไป อ้าวเต็ม ไอเรื่องช่องเต็มก็อีกเรื่องหนึ่งนะที่เป็นเรื่องที่ผมค่อนข้างจะรำคาญมากๆเลย คือช่องเนี่ยของเกมตอนนี้เต็มสูงสุดอยู่ที่ 3,300 ช่องนะครับ ซึ่งผมเต็มแล้ว 3,300 ช่องแล้วมันก็ไม่พอด้วย 3,300 ช่องของผมไม่พอนะครับผมต้องการจริงๆเนี่ยความคิดอะอยากได้สัก 5,000 ช่องอะ 3,000 ช่องมันไม่พอฮะ เมื่อไหร่ลุงก็จะเพิ่มช่องให้ก็ไม่รู้แหละ ช่อง5ช่องเสีย1เพชรนะครับ ในการเพิ่มนะในการเพิ่มช่องนะครับ การเพิ่มช่องคลังของเกมนี้ไม่ได้เพิ่มแบบฟรีๆนะเสียเพชรนะครับ แต่มันคุ้มนะ หลายคนอาจจะคิดว่าเสียเพชรเพิ่มช่องมันจะเปลืองสิ้นเปลืองไปหรือเปล่าบอกเลยครับว่ามันคุ้มมากๆการเพิ่มช่องคลังเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับจำเป็นมากๆที่ทุกคนควรทำนะครับ เพราะยังไงยังไงครับคุณเล่นไปเรื่อยๆอ่ะตัวละครมันต้องมีมากกว่า 1,000 2,000 ตัวอยู่แล้วยังไงก็ต้องเพิ่มนะครับ มันเป็นของตายที่ทุกคนต้องทำนะครับ ไม่ต้องเสียดายเพราะการเพิ่มช่องนั้นมันไม่มีเกลือครับ ไม่มีเกลือนะไม่มีเกลือนะ โอ้โหลุจิ ลุจิ เออเนาะเมื่อไหร่จะมีลุจิร่างใหม่นะลุจิตอนนี้มี2ร่างใช่ไหมล่ะ อยากได้ลุจิที่เป็น CP0 ใช่ไหมเลยฮะ ลุจิ ซ้ำเมื่อกี้นี้ตัวสีดาวไม่ใช่เหรออ๋อนี่ตัวแดงอ่ะเพิ่งข้ามไปก่อน เดี๋ยวผมไปจัดการช่องแป๊บหนึ่งนะครับรู้สึกหงุดหงิดแล้ว มาครับมาต่อกัน หงุดหงิดช่องเต็มชะมัดเลย อันนี้สีดาว มา เริ่มกันต่อขอตัวใหม่นะ สักตัวหนึ่งก็ยังดีนะ5ดาวนะมา5ดาวใหม่ ชิราโฮชิครับวันคริสต์มาสครับอัพรุ้งหมดแล้วอัพเต็มหมดแล้วของผมอ่ะ ตัวนี้ค่อนข้างจะดีนะครับในการล้างบงล้าง buff เนี่ยค่อนข้างจะดีอยู่นะ สี่ดาว มาลูฟี่หรือไม่ก็ลูกน้องหนวดดำร่างใหม่อ่ะ5ดาวมา ดอนไส้ออกทุกทีเลยเปิดกาชาฟรีพี่แกออกมาทุกทีเลยดอนไซเนี่ยอัพเต็มแล้วด้วย นี่สี่ดาว ต้องดูเดี๋ยวเปิดผิด ตัว6ดาวจะเอาไปลุ้นหลังคลิปนะครับ โอ้ชอปเปอร์นี่ก็ออกบ่อยบ่อยบ่อย ชอปเปอร์เก่ากือครับ number 22เก่าไม่เก่า22อ่ะโคตรเก่าเลย สี่ดาว โซโล่ ไอซีรีส์เนี่ยผมขาด ซันจิ ซีรีส์เนี้ยขาดซันจิไม่ออกมาสักทีอ่ะคือแบบ เปิดมานานแล้วอ่ะเป็นปีๆหลายประมาณ2ปีกว่าๆแล้วอ่ะ 2-3 ปีแล้วอ่ะ ไม่ออกครับซันจิทุกตัวได้ครบหมดแล้วนะซีรีส์เนี้ยขาดซันจิตัวเดียว ออกยากเหลือเกิน นี่ใบแดง นี่สีดาว มา เอาแถมอัพเต็มแบบเต็มเต็มแล้วด้วย ตัวนี้นั้นเป็นตัวละครครับที่จะได้ใช้งานจริงๆนะ คือเวลาที่มันมีเรือครับเรือเทพหรือเรือที่จะลดเวลาของไม่ตายให้กับทีมได้อะไอ้เจ้าตัวนี้จะได้ใช้งานนะครับเพราะถ้าหากไม่มีเรือเทพ เวลาของไม่ตายของเขาครับจะต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ29 turn นะครับ ประมาณ29 turn ซึ่งมันโคตรเยอะเลยครับ <laughs> ตัวละครครับที่ถึงคุณจะอัพ skill ไม่ตายเต็ม max แล้วเวลาของไม่ตายก็ยังเยอะอยู่นะครับแต่ skill ไม่ตายของเขาดีนะครับ skill ไม่ตายก็คือสามารถลดเลือดครับศัตรู1ตัวได้ 50% 1ตัว 50% เนี่ยมันเยอะนะ สมมุติศัตรูมีเลือดอยู่ที่1,000 ล้าน 50% ก็คือ500 ล้านคือมันลดเยอะมากๆครับ ตั้ง 50% เนี่ย โบอา ตั๋วทองก็มีประมาณนะครับต่อไปคือตั๋วแดง โอเคมาตั๋วแดงหมายความว่าครับผมเปิดตั๋วทอง25ใบ ได้ตั๋วทองครับที่เปลี่ยนเป็นแดง2ใบนะครับเห็นไหมตั๋วทองมีโอกาสเปลี่ยนเป็นแดงด้วยนะครับครั้งนี้ตั๋วทองเปลี่ยนเป็นแดง2ใบนะ ต่อไปครับตั๋วสีแดงครับตั๋วการันตี6ดาวแน่นอน 100% นะครับ เดือนนี้ ขอเถอะนะ มันผ่านมาจะปีจะถึงปีอีกรอบหนึ่งแล้วยังไม่มีตัวใหม่เลย ขอเถอะนะ ตัวฟรีจากตัวฟรีตัวใหม่นะ ใบแรกครับ ซุปเปอร์ไท ใหม่ๆซุปเปอร์ไท ใหม่ๆ มา เนโกะมังมุชิครับ and อินุอาราชิครับคู่หมาแมวครับ มีแล้ว มีอยู่แล้วล่ะ <laughs> อีก2ใบนะ บันไดนะ ท่านบันไดนะพระเจ้าบันไดนะ ขอตัวใหม่ๆนะ โซโลวาโนะก็ได้ ไคโดวาโนะก็ได้ อะไรก็ได้ที่มันเป็น super type ใหม่ๆอะนะที่ไม่ซ้ำอะนะ โอ้นึกว่าร่างใหม่ร่างเก่า ตัวดำครับโดดดำ super type ครับร่างเก่านะครับถ้าเป็นร่างใหม่มันจะเป็น2พลังไง นี่ร่างเก่ามีแล้ว สุดท้ายครับใบสุดท้ายนะครับ ปกติก็รู้สึกว่ามันขี้เกียจจะลง Treasure Map อยู่แล้ว พอมาเจอแบบอะไรที่มันซ้ำๆอย่างเงี้ย มันทำให้รู้สึกว่า ไม่ค่อยอยากจะเล่นเลยอะ Treasure Map อะ รู้สึกเบื่อ <laughs> เซ็งอะ มา จบๆไป Super Type ลูฟี่สีแดง เว้ย ขอ Super Type Super Type ก็มา2ตัวเลยฮะ แต่เป็น Super Type เก่าที่มีแล้วทั้งคู่เลย โอเคครับ การเปิดตัว 28 ใบก็มีประมาณนี้เนาะก็เป็นการเปิดที่เหมือนกันทุกเดือนแหละ ดูกี่เดือนคุณดูคลิปผมกี่เดือนทุกเดือนมันก็เหมือนกันแหละ ก็คือมันซ้ำทุกเดือนเนาะ ยังไงเดือนหน้าแล้วก็จะมาเจอกันใหม่ครับกับการซ้ำอย่างนี้กับของตั๋วนะครับ กดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับที่เป็นนะสวัสดีครับ